โอเมก้า pork หรือว่าเนื้อสุกรโอเมก้ามีคุณค่าโภชนาการมากกว่าที่คุณคิดตัวอาหารตัวนี้นะครับเป็นในเรื่องของตัวไขมัน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยคงมองไขมันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ทีนี้เรามามองว่าไอตัวไขมันที่ส่วนของโอเมก้าเนี่ยมีผลดียังไงนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยนะครับกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายเราสร้างเองเนี่ยนะครับเราสร้างเองไม่ได้นะครับต้องได้รับมาจากอาหารเท่านั้นนะครับในส่วนของไขมันที่เป็นไขมันดีเนี่ยที่ร่างกายเราเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของตัวโอเมก้าซึ่งโดยปกติเนี่ยนะครับโอเมก้าเนี่ยเราเนี่ยจะแนะนำอยู่สำหรับผู้หญิงนะครับเราจะแนะนำให้กินว่า หนึ่งจุดหนึ่ง กรัมต่อวัน ส่วนของผู้ชายนะครับ หนึ่งจุดหก กรัมต่อวัน ส่วนที่สำคัญนี่นะครับก็คือในส่วนของทารกเราแนะนำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมต่อวัน ซึ่งเป็นปริมาณที่มากพอสมควรเลยนะครับในความต้องการของไขมันโอเมก้าเนี่ยนะครับ ส่วนไขมันโอเมก้าเนี่ยนะครับมันส่งผลยังไงนะครับเรื่องแรกเลยนะครับพัฒนาการของระบบสมองและก็ระบบประสาทนะครับทั้งช่วยในเรื่องของตัวโรคอัลไซเมอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเด็กเนี่ยนะครับเป็นพัฒนาการในระบบสมองอีกเรื่องนึงนะครับลดการตีบตันของหัวใจและก็เส้นเลือดนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็คือช่วยในเรื่องของระบบทางเดินโลหิตนะครับส่วนอีกเรื่องนึงนะครับป้องกันในเรื่องของตัวโรคอ้วนนะครับรับประทานโอเมก้านะครับที่เหมาะสมเนี่ยนะครับก็จะทำให้ในเรื่องของระบบเผาผลาญนะครับระบบร่างกายเนี่ยนะครับปรับสมดุลได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับป้องกันการสูญเสียความชุ่มชื้นจากผิวหนัง ซึ่งตรงนี้จะทำให้ตัวผิวหนังเราเนี่ยนะครับชุ่มชื้นและก็มีผิวที่เปล่งปลั่งนะครับมีสุขภาพผิวที่ดีนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับ